สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออยตั้งใจจะมาทำคลิปนะคะ ให้ทุกท่านนะคะเห็นภาพว่า 2 แอปพลิเคชันเนี่ยระหว่าง Huawei กับ Enphase เนี่ยมีหน้าตานะคะที่แตกต่างกันอย่างไรนะเอาไปที่ไฮไลท์ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ด้านการดู Layout นะ ด้านซ้ายอะค่ะจะเป็น Layout ของ Optimizer 1 ต่อ 1 นะคะก็ความหมายคือติด Optimizer 1 แผงต่อ 1 ตัว อันนี้จะเป็นของ Huawei ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นของ Enphase นะคะ จะเห็นเลยว่า Interface เนี่ยสามารถดูแยกลายแผงได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าด้านของ Enphase เนี่ยเขาเรียกว่า Visualize อาจจะดูสวยกว่า คือหลังคาเนี่ยมันก็คือภาพถ่ายโดรนนั่นแหละ ที่ตอนติดตั้งเสร็จอะเราให้ถ่ายเก็บไว้นะคะแล้วออยก็มาอัปโหลดแล้วก็วางแผงตามนี้นะคะ ส่วนอันเนี้ยมันก็จะได้เรียงได้ตาม Layout อาจจะดูแบบเป็นแบบ Engineer หน่อยๆนะคะ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยก็จะดูได้นะคะ แบบนี้เห็นไหมว่า Serial Number นี้นะคะ แล้วก็วันนี้ผลิตได้กี่หน่วยนะ แล้วก็มีวัตต์มีอะไรตอนนี้ได้เท่าไหร่นะคะ คือลักษณะการใช้งานนะคะเหมือนกันนะคะ ก็คือมันจะเป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเป็น normal เนาะ ถ้าเกิดมันเป็นหลุดอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นสีส้ม แล้วก็ faulty อะค่ะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ช่วงนี้เนาะ Optimizer ของ Huawei อะพวก3เฟสจะขายดีนะคะ เนื่องจากตัวของ MAP0 ที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ให้ unbalance phase ได้ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ยอมรับค่ะว่าติด MAP0 ค่อนข้างเยอะ แล้วเป็นตัวเดียวเลยที่ออยรับติดนะคะ ส่วน Enphase เนี่ยค่ะ ก็คลาสสิกดังเดิมฮะ ก็จะเห็นได้เลยว่าทิศหน้าบ้านเนี่ย แผงเนี้ยสองแผงด้านซ้ายเนี่ยผลิตน้อยกว่าแผงนี้เหตุผลอาจจะมีเงาหรืออาจจะมีมุม มันก็จะง่ายต่อการดูกว่าแบบไม่ต้องเดานะคะนะอันนี้ก็จะเป็นหน้า interface ที่เป็นไฮไลท์หลักของทั้งสองตัวเลย และเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูในโหมดอื่นต่อค่ะ สวัสดีค่ะ